ต้นฉบับคลิปจากอนิเมะตูนให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณโดครับผม
เล่นทายคำถามกัน
ได้
ปลาอะไรมีรถถัง
ไอ้สัตว์เสียงคุก
งั้นปลาอะไรใส่นาฬิกา
ถุยไม่ต่างจากอันแรกเลย
และที่สุดวันนี้ก็มาถึง เรียนเหล่าสมาชิกมินเนี่ยนผู้ชอบล้อเลียนลุงทั้งหลายฟังทางนี้ ในตอนนี้ตัวฉันได้สร้างเครื่อง teleport ได้แล้ว และเราจะใช้เครื่องนี้ในการเดินทางไปหาเจ้านายของเรา <laughs> ไม่ต้องสรรเสริญไม่ต้องสรรเสริญเอาละเดินทางได้ โอ้โหแค่ดูปราสาทก็รู้ว่าเจ้าของมันต้องชั่วแน่นอนโอมท่านชั่วผู้ยิ่งใหญ่ได้โปรดรับเราเป็นลูกน้องด้วยเถิด
ฮะมันหลอกด่ากูบอกว่าเออแต่เอาก็ช่างเถอะเอาเราเป็นลูกน้องก็ได้เอา
<laughs> ขอบคุณครับไอ้ชั่วผู้ยิ่งใหญ่
โอ้โหและฉันก็ใช้ขวานจามหัวลูกน้องเจ้าบาวเซอร์จนตายหมดเลย
มึงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอว่ามาริโอไหนขอลองของดิหักคอแม่ง <laughs> กระจอกว่ะต่อไปก็ตามมึงเจ้าหญิงปีช
แกจะทำอะไรฉัน
ไปเลยทุกคนรีบเอาตัวเจ้าหญิงไปให้เจ้านายของเรากัน
โอ้
<laughs> เจ้านายครับผมพาตัวเจ้าสาวมาให้แล้วครับ
อะโอ้ทำดีมากเหล่าขี้ข้าผู้น่ารักของฉันในที่สุดฉันก็จะได้แต่งงานแล้ว
<laughs> ได้เลยเจ้านาย <laughs> สนุกขาตัวเอง
เฮ้ ยเอาไม่นะอีลำดวนของพี่พี่จะไปช่วยเองอ่ะ
ชิบหายแล้วเจ้านายตายห่าแล้วว่ะแต่ไม่เป็นไรถึงตายห่าแล้วผมก็จัดงานแต่งให้เจ้านายยินดีด้วยนะครับเอาล่ะหาเจ้านายใหม่แป๊บนี่แน่ <laughs> หยุดเดี๋ยวนี้นายปิกาจู
หยุดก็โง่ได้ปีเกิน
มิเนียนดอกเค้กจ้า
เมื่อ ท่าเตะของเจ้านั้นร้ายกาจจริงๆอะไรแกจะทำอะไรฉัน
<laughs> ก็จะจับแกไปให้เจ้านายฉันไง
ไม่นะซาโตชิ <laughs> จับปิกาจูนี่มันง่ายจริงๆใช่แล้วเจ้าผู้มินเนี่ยนนี่ใช้ได้เลยนะใช่แค่ทำงานดีไม่พอยังจุดพลุฉลองให้เราอีกใช่แล้วจะเป็นลูกน้องที่น่าภาคภูมิใจจริงๆ
<laughs> จุดพลุฉลองให้เจ้านายดีกว่านี่แน่
ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<laughs> กูฆ่าเจ้านายอีกแล้วหนีแป๊บ
นะนี่นะเหรอดวงตายมาโทษ <laughs> ฉันเห็นตัวจริงของแกหมดแล้วแอล เอ๊ะอะไรเห็นอะไรนะ <laughs> แกไม่รอดแน่น้อยเจ้าแอลชื่อจริงมันชื่อว่าอะไรกันนะ
ชื่อจริงมันชื่อว่าประเทืองศักดิ์
ฮ่าแกแต่ฉันแอลหรือไอ้ประเทืองศักดิ์แอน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 ไอจิมอะไรจริงแบบเธอติดคอเลย ฮ่าในที่สุดฉันก็ฆ่ามันได้
ยินดีที่ฆ่ามันได้ด้วยนะครับหัวหน้าหัวหน้านี่แม่งชั่วโคตรได้ใจเลยผมขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับ
หัวหน้าเราฆ่าเจ้าแอลได้แล้ว เหมือนโดนหลอกด่าแต่ช่างมันเถอะเอาไปเลยไอ้ลูกน้องสุดน่ารัก
ตู้หูหัวหน้าใจดีจังเลย
อ่าฮะแน่นอนอยู่แล้วไอ้เดี๋ยวนั้นมันแดดนอนดิ
เอ้าหัวหน้าตายหายแล้วเปลี่ยนไป <laughs> หัวหน้าใหม่เราตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่ตายง่ายๆแน่นอน
ใช่เดินทางไปกินไอ้พวกมนุษย์มาเลยให้หมดไปเลย
โอ้ยพูดแล้วก็หิวขอกินกล้วยลองท้องแบบแงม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 นี่แน่ <laughs>
ฉันนะจะฆ่ามนุษย์ให้หมดทั้งโลก และปกป้องเกาะสวรรค์เอาไว้ให้ได้เลย
คุณเล่นเปลือกกล้วย ใครมาทิ้งเปลือกกล้วยไว้ตรงนี้ ไม่นะเจ้านายตายหายแล้วเปลี่ยนเจ้านายแป๊บนี่
ฮ่าแกจนมุมแล้วโจทาโร่หน่อยแน่ดิโอ ใช้พวกลุมแบบนี้ขี้ขลาดนี่หว่า
ฮะผมจับตัวมันมาให้แล้วเจ้านายเชิญแดก
ฮ่ากินแล้วนะครับ
หล่อ กล้าม
อุ้ยอากาศแห้งแล้วปากแตกทาลิปมันแป๊บบ้ามาเดี๋ยวกูจะเต้นโชว์ตูดให้พวกมึงดู
เจ้านายผมมีของมาเซอร์ไพรส์ด้วยล่ะสุขสันต์วันเกิดครับ
ฮะไม่แสงอาทิตย์